กูจะพูดอีกครั้งหนึ่งด้วยกูจะพูดอีกครั้งด้วย Elder Dragon น่ะถ้าเราชนะได้แบบมันกากๆโง่ๆก็เป็นแค่กิ้งก่าตัวเดียวเว้ยเหี้ยฟังคำกูไว้
นอนแมวหลายรอบแน่คอยดู
กูอยากให้มึงเจอในกิกันเต้มากเลยอ่ะมึงจะไม่พูดแบบเนี้ย
เอออยากให้เจอเนอร์กี้อ่ะ
จริงๆอ่ะกูเจอเอลกิกันเต้แล้วนะแต่ว่ากูไม่ได้เจอในเกมนี้กูเจอใน Resident Evil ภาค 4 แม่งชื่อเหมือนกันเลยเอลกิกันเต้
เนกิกันเต้
เนอะ
เนพี่
เนแบบเนมานะ
ใช่ป่ะ NA ป่ะ
เนกิกันเต้
นึกว่าเอลกิกันเต้เป็นภาษาสเปน
ไป
ก็แคปคอม reuse แม้แต่ชื่อ
เออ Capcom reuse ไม่แต่ชื่อไอ้เหี้ย
แม่งคำรามรอแล้วอ่ะ นู่นไฟ5แล้วพี่ ไม่ใช่นี่หว่าโทษทีไฟ 3
ไม่สามเหมือนเดิม
โทษร้อน
เห็นแล้ว
ตัวมันเล็กอ่ะรอบเนี้ย
เองทำใจหน่อยว่าเครื่องสวิตช์มันได้แค่นี้ โอ้โห
ไอ้เหี้ยมีพ่อมึงไป
ฮะใครเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย
ฮะใคร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไร
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไหนไหน
เหี้ย
ไหนไหน
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ๋อเออนี่แหละปกติเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ย
เนอร์กี้
โอ้ 1,100
เยี่ยนเฮ้ย เยี่ยนเนอร์กี้เอายังวะ
ไอ้เหี้ยแล้วยังไม่มีใครล้มเลยไอ้สัตว์
มี
โอ้ย
พ่อมึงล้มอ่ะ
พี่เนอร์กี้
ถึงเวลา
เอาเลย
อ๋อ
เอาเลย
เปี้ยง เปี้ยงที่สองไอ้เหี้ยแม่งไม่สะดุ้งเลยเหรอ
ไม่ขยับเลยพี่ ไม่เลยสักนิด
ทำไมกูตีมันไม่เข้าเลยวะ
ไม่เลยเหรอเอ้ยแต่ตัวมันเล็กจังเลยวะตัวนี้
เออ
เล็กก็ถึงบอกไงว่ามันเล็กพี่ตัวมันเล็กมาก
เฮ้ยมึงเข้าใจหน่อยภาคนี้ลงเครื่องสวิตช์
ไอ้เหี้ยกูลืม
คนเราแบบไอ้นี่
ไม่แต่ว่า ไม่ใช่มึงหมายถึงว่าปกติเวลาเจอมังกรอะไรพวกนี้มันจะสุ่มไซส์อยู่แล้วอันนี้จะเป็น smallest ที่เราเจอ
อะไร มันรู้สึกว่า
มันอาจจะมีตัวใหญ่แต่ไม่ใช่
ตัวแม่งเท่าแบริออนที่กูสู้เลยอะ
เล็กกว่า
พี่เห็นในตัวจบเกมของภาค
ไอ้เหี้ยมึงเปรี้ยวจังวะ
มึงมีเรื่องกับทุกคนเลยสัตว์
พี่เห็นตัวจบเกมของภาคนี้ป่ะที่เราต้องช่วยกันยิงอ่ะ
อ่า
ถ้าตัวในภาคเวอร์ตัวเท่านั้นนะ ใหญ่กว่านั้นด้วย ใช่ป่ะพี่หนุ่มถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เออจำได้ว่าเหี้ยมาก
มันให ญ่กว่านี้ แบบลงมาอย่างอลังเลยตีก็ไม่เข้า
เฮ้ยกูขี่แล้ว
อ้าวมึงขี่คนละแบบกับกูไอ้อะ
คนละขี่
ย่า อาหารเที่ยง
เออ
ผมขึ้นละ เจ็ดเคครั้งแรกได้ถูก ได้ขี่คุรชุรา
มึงกดขี่นะกูตีขี่
เออตีได้ตีได้ เก่งมากปะเผา โอ้ไอ้เหี้ยทำไมมันคำรามแบบไม่มีทีท่าเลยวะ
เฮ้ยช็อตมันช็อตแล้วไอ้เหี้ย ก็ยังเห็นแก่อาวุธกูหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้โดน damage กูโดน damage วัฒากากไอ้สัตว์
โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะพี่แล้วแม่งบินอีกโอ้โห
โอ้ยมึงแม่งมึงเขียนโค้ดเลียนแบบแบริออนมาเหรอวะ โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ช็อต ถ้าเกิดช็อตเร็วอย่างนี้กูว่าน่าจะช็อตรอบสองได้มั้งเนี่ย
ลมระวัง
โอ้ยไอ้เหี้ยมังกร
โอ้ยเหี้ยสองที
ยังอันนี้ยังอันเล็กอยู่ปกติมันรอบตัวกว่านี้พี่
กูมีสองลม double ลมเหรอ
จำได้ว่ามันรอบตัวเลยอะ
ใช่ถ้าเป็นธาตุบาเรียมันอ่ะพี่เราเข้าไปตีไม่ได้เลย แล้วกรอบมันหนากว่านี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
เออ จำได้ว่าแบบจังหวะนั้นก็คือทำอะไรไม่ได้อะรอ
ต้องหนีอย่างเดียวต้องรออย่างเดียวใช่
อย่างเดียวอะ
โอ้ดาบผมหักแล้วอ่ะ
โดน nerf มาวะ
ไอ้เหี้ยภาคนี้ลงสวิตมึงทำใจหน่อย
น่าจะด้วยพี่แม่ง
โอ้โหกูตีไม่โดนเลยโอ้
โดน ไฟแดงขึ้นแล้วพี่ ระวัง
โอ
ใครสะกิดหลังโอ้
้
no
แตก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 ยิงขาแม่ง
ขออนุญาตรับดาบ
ไม่แตกเหรอเอาอีกรอบ ระเบิด เออ
เฮ้ย
ไปไหนวะ
บินแล้ว สวยงามมาก
สวย
ขอบคุณสำหรับแบลลี่อเลน
ขายก็แตกเหรอรอบนี้
ระวัง พุ่ง
อุ้ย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 เดี๋ยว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 
อุ้ย โอ้โหไปแล้ว ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยจุ๊มเม่งหนีลูกพ่อ มันไปวะ มึงแม่งถ้ากูสู้มึงได้มึงก็เป็นแค่ กิ้งก่ายักษ์เท่านั้นแหละ
ขอถอนคำพูดนะพี่ตัวนี้แม่งไม่น่าโหดว่ะ
อ้อ โอ้ยเหี้ย มึงกูมึนว่ะ
ตัวนี้แม่งแบบเด็กน้อยไปเลยอะ
โอ้ย
ทำไม Elder Dragon ภาคนี้มันดูกระจอกกระจอกวะ
ตัวเล็กอะพี่ ตัวกระป้อยนึง
ไม่แต่ตอนแบบอย่าง คาเมลิออสก็แบบเอ้ยเฮียมันเฉื่อยจังวะ
ทุกท่านเกมนี้ลงสวิตความจุเกม20 กิกภาค World 50 กิก ภาค World 50 กิกไม่พอแถมแม่งไอบอลแม่งแบบเพิ่มความจุอีกนะ
ไม่แต่ไทเก๊กมันเฮี้ยไงมึง
แต่ไทเก๊กมันเหี้ยนะเข้าใจได้
หางหาง
หางทุกคนเล็งไปที่หาง
โอ้หลังตีไม่เข้าต้องหางแล้วพี่
หางดิ
ตีไม่ถึงขาสั้น
เฮ้ยช็อตอีกรอบแล้วเห็นกระดาษกูนิดนึง
สุดยอด
เฮมเบเกอร์ ตัดหาง ไม่เข้าอ่ะไม่ติดคีเลย
เอาคุณใส่พิษไปเอาคุณใส่พิษไปให้หมดไอ้สัตว์
โอ้ใครสะกิดขาเยอะครับเข้าคอมโบไม่ได้
อ๋อพี่เองโทษทีพี่เอง
ไปใส่กันนะครับ flinch
ฟิน ฟรี
skill flinch ฟรีเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเลยพี่
เออเป็นเบสเซเวล เป็นเบสเซเวลมั้ง
มึงหลบทำไมวะ
โอ้ขอยืนเพิ่มเลือดกัน สวย เฮมเบเกอร์จ้า
สวยแฮมเบอร์เกอร์สอง
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเลยวะ
เดี๋ยวดิแม่งดูแบบอึดจัดเลย
แต่เอาจริงนะจำได้ว่าในความทรงจำอ่ะ คุชาร่ามันถึกหมายถึงว่ามึงตีไม่ค่อยเข้าอ่ะตีแล้วเด้งตลอดอ่ะ
ใช่พี่แต่นี้ขามันยังตีเข้าไงยังแบบง่ายอยู่ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมยิง อ่ะต่อ
เฮ้ยระวัง
โอ้ยไอ้เหี้ย มันไม่โดนเลยเลยว่ะ
เมื่อกี้มันไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดนไอเฟรมมันมั้ง
10 70 72ที
ไปละ
อยากเจอตัวนี้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่า ภาคเนี้ยมันไม่ค่อยมีมังกรที่เป็นแบบมังกรตะวันตกอ่ะ
มังกรมังกรอ่ะเป็นไวเวิร์นอะไรเงี้ยใช่ป่ะเรียกไวเวิร์น
เออส่วนใหญ่ภาคนี้ ส่วนใหญ่มันเป็นแบบ beast มากกว่าแบบทรงแบ็กนามาโร่เยอะ
อืม
แบ็กนามาโร่ไทเก๊ก
ทรงแบบทรงสัตว์ร้ายอะไรเงี้ย
ค่อนข้างเยอะ เออไม่ค่อยมีมังกรแบบมังกร
เขาจำแนกอย่างเดียวพี่ตอนนั้นผมเลยนั่งอ่านมันมี wyvern กับ dragon ใช่ไหม
มี wyvern มี beast มี bird แล้วก็มีไอ้แก๊งที่แบบไม่เข้ากับใครเขาก็คือไอ้ตัวแมงมุมอ่ะ
dragon
บอกว่าถึง
ไม่นับเป็นประเภท wyvern เลย
อ่ะแบตผมหมดแล้วนะ
โอเคคุณตอกบัตรเข้างานกันแล้วเหรอครับดีมากครับ
อยู่ไหนวะมึงลงมาดิแม่ง เดี๋ยวแม่งบินเป็นนี่เลยแมกกามาโน่เลย
เอ้ยโบกให้แล้ว
หันโบเคน
ล่วง
ตีหาง
สวย
คนตีหาง
นี่หาง
คนตีหาง2020
ทำไมกูตีช้าๆวะกำลังนึกอยู่ว่า
เฮมเบเกอร์
กูไม่ได้เ
โอ้โหเชี่ยแทบไม่เข้าเลยว่ะ
อาลาเบล
ปกติกูตีติดคีมากกว่านี้ ระวัง
แดงขึ้นนะพี่ระวัง
เวลามันโกรธมันมีอะไรเพิ่มวะ
มันปกติมันจะมีสีแดงขึ้นรอบตัวที่มันเป็นแบบเข้าโหมดโกรธอะพี่นึกภาพออกปะ
เฮ้ยเชี่ย
ถ้าตอนเวิลด์อะ
เฮ้ย โอ้
ซึ่งพอมันโกรธแล้ว
กี่อันวะเนี่ย
จุ๊มแม่งจุ๊มแม่งลูกพ่อ เก่งมากลูก โอ้
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยขาดแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่รู้เพราะกูหรือเพราะมึงหรือทั้งคู่ ไอ้สัส
เนี่ยสีแดงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูมึนแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงกูมึน
หางขาดแล้ว
ยิงไว้อยู่
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้โห
ผัดกันไปพี่เก็บ
ไอ้สัตว์นี่ไงกิ้งก่ากูล่วงเลยเหี้ย
โกรธไง
โอ้ยเหี้ยไม่ดีมุมไม่ดีเลย
เฮมเบเกอร์ เข้า40อยู่3ผิดที่เหลือประมาณ18
อุ้ย สามทีป่ะวะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูขอไล่ตามปลาหมึกเติมเลือดกัน
ปลาหมึกมันไม่ใช่พลังโจมตีเหรอ
มันมีพลังโจมตีกับเลือด อีกฝูงนึงจะเป็นน่าจะป้องกันกับเลือด
ไป
เอ้ยเอาอะไรน่ะอะไรอะไร
อะไรดำๆอะไรดำๆลงดำว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ย อะไร ไอ้เหี้ย
ลงดำเหรอชิบหายแล้ว
สถานะเลยว่าเมื่อกี้
โอ้เชี่ย
มาแล้วแมกนามา พี่ถอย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 ้ถอย
เฮ ยกูรู้ว่ามันไม่
ถอยถอย
ไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่กูกิ้งอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกิ้งนะ
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยแม่งแผงลิ้นแล้วพี่
เชี่ย
แม่งแผงลิ้นแล้ว
เวลาแบบเนี้ยที่เวลาแบบนี้มึงจะเลิกถามกูว่า Leap of Faith อยู่ไว้ทำอะไร
อุ้ยแมกนา
มาแม็กนามาโล
เออพวกมึงสู้ๆไปพวกมึงทำดีมากพวกมึงทำดีมากเดี๋ยวกูจิกหางเล่นกัน
ขอชิ้นส่วนมึงหน่อย
เอ้ยจิกหางว่างหางที่ไหนวะ
อยู่นี่ตรงพี่
ไหนวะพี่อา
โอเคได้ดาวล่าเทลมาถูกต้องนะถูกต้องนะได้เทลถูกต้องนะ
หางหายว่ะพี่ไหนวะ
ไม่หายไม่หายมันทับอยู่
อะไรทับวะ
ดูใน map ใน map มันเนี่ยมันจะมีรูปหางสีม่วงอยู่
ไม่ขึ้นเลยเนี่ยอ๋อแม่ง
ขึ้น มันทับอยู่
อ๋อเห็นละตรงนั้น
โอ้โทษทีกูตีใส่แม็กหน้ามึงวะเพื่อน
เป็นเรื่องพาก่อน นั่งดูสัตว์ตีกันสนุกจังเลย โอเค
สารคดีสัตว์โลก
โอ้ตั้งแต่
ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไอ้เหี้ยคำรามทำเหี้ยอะไรวะกูฮิตสุดท้ายไม่ติดอีกแล้ว
โอ้ย เว้ย
พี่แม็กนาแม่ง
กูนี่มีสัตว์ได้ไหมวะ
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายโอ้ไอ้เหี้ยแม็กหน้า
เอาอีกอ่ะแม็กนาแม่งไม่เลิกอ่ะ แม็กนาแม่งไม่เลิกอ่ะ แม่งไม่เลิกอ่ะ โอ
จำหนีจุ๊บเองแป๊บนึงพระเอกกำลังไปอยู่เปล่าจริงหลงทางเนี่ยถ้ามี3ดาบนี่รู้เลยใครหลงทางเพิ่นพกมาแค่ดาบเดียว
้
เฮ้ยไอ้เหี้ยยา ถ้าเป็นคนจีนจะเป็นเฉินหลงนะครับ ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไม่โดนพี่
เดี๋ยวแท็
แซ่อะไรแซ่เฉินนะ
เอาอีกรอบไอ้สัตว์เออ
สวย
ไม่เมาไม่เมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมกู
หาย
อุ้ย
ล่วงกันหมด
ล่วง
โอเคเหลือพระเอกอย่างกูกับมัน2ตัวแล้วใช่ไหม ไม่มันไปหาพวกมึง
ลงมา
ไอ้สัตว์ไอ้ เฮ้ยมึงจะคำราม 2รอบไม่ได้
โอ้โห
มันบอกกูทำได้
แผล สองทีปะ
อ๋อไม่ดีแน่
โอ้ชิตโอชิตโอชิต ไม่ได้ผมไม่รอด
เนโกะจัมป์แอคแคก
ไอ้เหี้ยดำๆนี่คืออะไรวะ
จบ
ไอ้ค่าดำๆมันคืออะไรใครรู้ป่ะ
ผมก็ไม่รู้
ตัวนี้มันก็แค่กิ้งก่าบินได้เท่านั้นแหละ
แต่พี่อาตายนะ
เออ
พี่ไม่ได้พูดสักคำว่ากิ้งก่าบินได้จะฆ่าพี่ไม่ได้
ฮอนวะ
เฮ้ยมึงคอกับคาราเปสคาราเปสสองอันละ แม่ง double claw and double carapace
ได้ฮ อน ได้วิง ได้ฮอได้วิงได้
ดาดา สเกลคาราเปส แถวนี้มีอะไรให้เก็บไหมวะ
แม็กนามาโล <laughs> มึงก็โหดเกิน
แม็กล่านาโม
มึงพูดอย่างนี้จนแบบกูเริ่มไม่แน่ใจชื่อมันคืออะไรอ่ะแล้วแบบในหัวแบบ
แม็กนาแม็กนา
แม็กแม็กลาแม็กลาแม็กแม็ก
แม็กล่าแม็กล่า
เหมือนพี่อาร์ตโดนพี่แจนแกล้งอ่ะ
แย่
ตัวอะไรนะใน
เออจำไม่ได้แล้วอย่าไปฟังเถอะ
ไอ้อะไรวะ ฝ่ายบุกใช่ปะ
จำไม่ได้แล้ววะ
สเกลได้วิง
ไม่ได้ที่อะไรเลย
ได้วิง
เอ้ยดาวล่าเว็บลิงใช่ครับต้องการชิ้นนี้ครับ
ใช่
ไอ้เฮียกลายเป็นว่ากูสลบไปคนเดียวเฮียสัตว์
<laughs>